กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner อีกครั้งหนึ่งครับ โดยในวันนี้เราจะกล่าวถึงเนื้อหาในหนังสือ เดอะท็อปพาวเวอร์ พลังจิตใต้สำนึก พลังสู่ความสำเร็จ โดยทันตแพทย์สมสุจิรานะครับ โดย อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เราจะมาต่อเนื้อหาจาก อี พี ที่แล้วกันครับ พลังความรู้สึก มีหลายครั้งที่เราคิดจะทำอะไร แต่เวลาตัดสินใจจริง กลับทำในทางตรงกันข้าม การตัดสินใจที่สำคัญสำคัญในชีวิต เกิดจากจิตใต้สำนึก ไม่ใช่เกิดจากความคิด มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์พบว่า แม้แต่เรื่องธรรมดาอย่างเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา การตัดสินใจนั้นเกิดก่อนสมองส่วนหน้าทำงาน หรือสรุปง่ายๆว่าเราตัดสินใจตามสัญชาตญาณส่วนลึก แล้วจึงให้สมองมาหาเหตุผลทำตามในภายหลัง ขณะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยการกำหนดอิริยาบถย่อยหรือเดินจงกรม เมื่อถึงจุดที่บรรลุญาณ จะรู้ว่าอาการทั้งหลายเกิดจากจิตสั่งการ แล้วสมองรับคำบัญชามาสั่งงานอีกทีหนึ่ง ทุกคนรู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องไม่ดี และทำให้เกิดโรคหลายชนิด แต่การตัดสินใจว่าจะสูบหรือไม่สูบมาจากความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด ความรู้สึกไม่สามารถหยุดได้ด้วยความคิด แต่ต้องใช้พลังความรู้สึกด้านบวกเข้ามาหยุด เช่น บางคนอาจจะหยุดสูบบุหรี่ได้เมื่อมีลูกคนแรก ซึ่งความรู้สึกรักลูกเป็นแรงบันดาลใจให้อยากหยุดสูบบุหรี่ จิตทำให้ลดความรู้สึกอยากกินอาหารด้วย คนที่อ้วนก็เพราะจิตใต้สำนึกเขาต้องการอ้วน แม้ว่าจิตสำนึกจะไม่ต้องการก็ตาม เมื่อใดที่มีการขัดแย้งระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ในที่สุด จิตใต้สำนึกจะชนะเสมอ เช่นในคนที่สูบบุหรี่จะเตือนตัวเองว่า บุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปอด ทำให้ถุงลมโป่งพอง สิ้นเปลืองเงินทอง แต่ในที่สุดก็หักห้ามใจไม่ได้อยู่ดี นักแสดงชั้นนำจะแสดงด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด กุ๊กมืออาชีพ หลังชิมอาหารจะรู้สึกว่าอาหารขาดรสชาติอะไรไป นักกีฬาที่ลงแข่งขันบางครั้ง ย่อมคิดว่ามีโอกาสพ่ายแพ้ แต่ห้ามรู้สึกว่าจะแพ้ ในหนึ่งวันเราคิดบวกและคิดลบจำนวนมาก ธรรมชาติจึงป้องกันโดยไม่ให้ความคิดแสดงผลได้ง่ายเกินไป แต่ในวันหนึ่งความเชื่อและความรู้สึกเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้ง ธรรมชาติจึงช่วยจัดสรรให้เกิดขึ้นจริงตามนั้น นักแสดงชั้นนำจะรู้ความลับนี้ เมื่อต้องรับบทเล่นเป็นตัวละครใด ก็จะสร้างอารมณ์จนถึงระดับที่เชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครนั้นจริงๆ การแสดงจึงจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นการเล่นด้วยจิตวิญญาณ ตรงกันข้ามกับนักแสดงที่เล่นจากความคิด พวกนี้ฝีมือจะพื้นๆและไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่นัก นักจิตวิทยาที่ให้คำปรึกษาได้รับการสอนย้ำว่าให้พยายามถามความรู้สึกของคนไข้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่าถามความคิด เพราะจะทำให้การรักษาล้มเหลว และการรักษาจะไม่ห้ามผู้ป่วยคิดถึงเรื่องต่างๆ แต่จะเน้นให้ผู้ป่วยอย่าตอบสนองต่อความคิดที่เกิดขึ้นนั้นด้วยความรู้สึก คนเราจะทุกข์หรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอะไรมากระทบกับเรา แต่อยู่ตรงที่เรารู้สึกกระเทือนอย่างไรกับสิ่งนั้น หรือเกิดปฏิกิริยาต่อมันอย่างไรต่างหาก มีกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงที่คลินิกให้คำปรึกษา เมื่อนักจิตวิทยาเห็นว่าผู้มารักษาถูกสามีทำร้ายอย่างรุนแรงติดต่อกันนานนับปี เธอคิดว่าสามีไม่ควรทำร้ายเธอ แต่เมื่อนักจิตวิทยาแนะนำให้หย่าร้าง ปรากฏว่าถูกต่อต้าน เพราะความรู้สึกจริงๆเธอยังรักสามี และไม่รู้สึกเจ็บปวดทางใจมากมายถึงขนาดต้องเลิกรา ลองสังเกตการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญในชีวิตย้อนหลัง ไม่ว่าการเลือกเรียน การเลือกคู่ครอง การเลือกเพื่อน ล้วนแล้วแต่เป็นการเลือกตัดสินใจจากความรู้สึกทั้งสิ้น ซึ่งความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปอย่างมากมาย และอนาคต เราก็ถูกวางไว้ตามรางแห่งความรู้สึก อันเนื่องมาจากเจตสิกที่ผุดขึ้นมารับอารมณ์นั่นเอง หากเราปล่อยให้ความรู้สึกมาเป็นตัวควบคุมวิถีชีวิต ก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเพียงอย่างเดียว แต่มนุษย์มีความคิดมีสติสัมปชัญญะ ที่สามารถนำมาเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้ ซึ่งเทคนิคการนำความคิดมาเปลี่ยนความรู้สึก ได้อธิบายไว้แล้วในหนังสือ The Top Secret ดังนั้นคนที่มีความรู้สึกเชิงลบ มองลบ คิดลบอยู่ตลอดเวลา คือคนที่มีกรรมเก่าฝังอยู่ในจิต ในการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาแก่ผู้ป่วย พบว่าคนที่จ้องจับผิดหรือตำหนิเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดจนไม่มีความสุขกับการทำงาน เมื่อให้ผู้ป่วยเล่าคุณสมบัติของตัวตนที่คิดว่าตัวเองเป็น ปรากฏว่าแตกต่างจากตัวตนของผู้ป่วยในมุมมองของเพื่อนร่วมงานอย่างมากมาย คนเรามักจะแอบซ่อนความรู้สึกที่ไม่ดีของตัวเองไว้ในจิตใต้สำนึก เพื่อไม่ให้คนอื่นรับรู้ และบางครั้งก็ซ่อนไว้ลึกเกินจนเจ้าตัวเองก็ลืมไป เมื่อมันผุดแสดงพลังออกมาในรูปแบบของนิสัยและบุคลิกภาพ ทำให้เจ้าตัวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองจึงเป็นคนเช่นนี้ ควรหาเวลาฝึกการคิดบวกมองบวกสักวันละสิบนาที ให้ความคิดทุกความคิดที่ผุดขึ้นมาขณะนั้นเป็นความคิดทางบวกทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า สามี ภรรยา เมื่อทำได้แล้วจึงค่อยๆเพิ่มเวลาไปเป็นวันละยี่สิบนาที สองชั่วโมง สามชั่วโมง จนในที่สุดเป็นตลอดทั้งวัน แล้วจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล จบบทที่หก ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่หกนี้ โดยในบทที่หกนี้เราอาจจะสรุปคร่าวๆได้ว่า ความคิดที่จะช่วยส่งเสริมพลังจิตคือความคิดที่เป็นระบบมีแบบแผนหรือเป็นภาพนะครับ แล้วก็วิธีเดียวที่จะนำพลังจิตมาใช้ได้อย่างไม่สิ้นสุดก็คือ การถ่อมตน การไม่โอ้อวด แล้วก็จิตสำนึกยิ่งถ่อมตนมากเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกก็จะยิ่งแสดงพลังออกมาได้มากเท่านั้นครับ อีกทั้งความสำคัญของจิตใต้สำนึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเรามักจะเก็บซ่อนความรู้สึกที่ไม่ดีของตัวเองไว้ในจิตใต้สำนึกครับ เพื่อที่ปิดบังไม่ให้คนอื่นรับรู้ แต่สุดท้ายมันก็จะแสดงผลออกมาในรูปแบบของลักษณะนิสัยและก็บุคลิกภาพของคนนั้นครับ ครับ ถ้าหากท่านผู้ฟังชอบเนื้อหาแบบนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner ด้วยนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ